เทียบไม่ติดเลียนแบบเกาหลี วิจารณ์สนั่น10ละครไทย เถียงทั้งประเทศ หวังสูงอยากดังระดับโลกแต่ไปไม่ถึงชำแหละทางรอดละครไทยยุคแข่งขันดุเดือด ทำไมสู้ซีรีส์เกาหลีไม่ได้ ละครซีรีส์ไทยโดนเปรียบเทียบกับซีรีส์เกาหลีมานานหลายสิบปี อะไรทำไมที่ทำให้ละครซีรีส์ไทยยังไปไม่สุดโกอินเตอร์ไม่เปรี้ยงสักที มีปัญหาอะไรบ้างที่ต้องรู้ต้องแก้ เพื่อให้ละครซีรีส์ไทยได้ดังระดับโลก ธุรกิจบันเทิงแสนล้านด้านละครซีรีส์ยังมีการแข่งขันที่เข้มข้นดุเดือดต่อไป หลายค่ายหลายช่องหลายผู้กำกับ ต่างคิดทำละครซีรีส์ที่คาดว่าจะดังเด่นโดนใจมหาชน ลำพังการแข่งขันของที่ไทยก็หนักมากแล้ว ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์จากหลายประเทศก็ยังบุกเข้าไทยไม่หยุด ทำให้กลุ่มคนดูซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ต่างประเทศโตไวอย่างน่าสนใจมากๆ แพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งจากต่างประเทศก็บุกไทยตลอด น่าจับตามากๆ จะพาไปคุยกับดาราดังผู้จัดละครกับการหาหนทางที่จะร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาละครซีรีส์ไทยให้แซงหน้าเกาหลี ซีรีส์เกาหลีไปไกลมากๆ พระเอกดังที่เล่นซีรีส์มาเยอะมากๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีแรงพลังที่จะทำงานต่อไปอยู่ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มีเยอะ มีให้เลือกดูเยอะขึ้นบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดี คนดูได้ดูอะไรที่หลากหลายขึ้น คนทำก็มีอิสระมากขึ้นในการคิดและทำ ไม่ต้องกรอบจากนโยบายช่อง ดารานักแสดงก็เกิดใหม่ได้ง่าย ได้มากขึ้นด้วย แต่ถ้าทำออกมาแล้วไม่ดี ก็จะถูกลืมได้ง่าย ไม่เป็นที่จดจำ ละครเกาหลี บันเทิงของเกาหลี มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ให้เป็นนโยบายของประเทศ ย้อนกลับไป 20 ปีที่แล้ว ผมดูละครซีรีส์เกาหลี เหมือนเขาตามหลังไทยอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็น เขาไปไกลมากๆแล้ว บทที่ดีสำคัญมาก ต้องใช้เวลาเยอะๆ สังเกตได้ว่าซีรีส์ละครเกาหลีจะสอดแทรกวัฒนธรรมเกาหลีเอาไว้ตลอด คนไทยมีฝีมือนะ แต่เราไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนที่มากพอจากรัฐบาล